ไหลมาหาโดยไม่รู้ตัว หน้าปากทาง ป่าแห่งความตาย Deadly Forest แน่นขนาดไปด้วยผู้เล่นนับไม่ถ้วน ทุกคนรุมล้อมอยู่รอบๆทางเข้า Red Lift Town รวมนักสู้ระดับหัวกะทิไว้มากมาย ตั้งแต่ผู้เล่นมืออาชีพจากเวิร์กช็อปไปจนถึงมือรับจ้างฝีมือดี ผู้เล่นทั่วไปเทียบมิติด พวกเขาจัดแถวอย่างมีระเบียบ ชุดเกราะเงาวาวแวะเวียนผ่านหน้า มีแม้แต่อุปกรณ์ระดับบรอนซ์ปะปนอยู่ด้วย นั่นแกนหลักตำแหน่ง MT ของกิลด์ Heaven Crown Immovable Mountain มิคลี่กอดอก ถอนหายใจหนักๆ ก็ไม่แน่หรอก ดันเจียนมันอุปกรณ์ก็สำคัญไม่แพ้กัน ต่อให้มีฝีมือดีแค่ไหน ถ้าอุปกรณ์ไม่ถึงก็เข้าไม่ถึงบอสอยู่ดี ถูกต้อง ถ้าพวกเราได้ของแบบนั้นบ้าง ป่านนี้เคลียร์ป่าแห่งความตายไปแล้ว เราเคยเจอกันก่อนเข้าดันเจียน เรื่องเส้นทางและกลยุทธ์ในป่าแห่งความตายข้าอยากขอแบ่งปันข้อมูลด้วยได้ไหมคะ เสียงพูดของเสี่ยวเหยเอ๋อ ผู้คนต่างมองชีเฟิงทันที แววตาเต็มไปด้วยความอิจฉา สงสัย ตาทุกคู่เหมือนจะกลืนกินร่างของชีเฟิงในทันที แบล็กกี้หรี่ตามุม